วชิระปราการวิทยาคม ช่างมีสม อุดมวิทยาการ
มีหลักคิดยังไงในการตัดสิน มีหลักคิดยังไง
อันนี้ได้รับรางวัลแล้ว
มันจะเป็นภาพมันจะเป็นเวลาเขาทำมันจะเป็นใช้โปรแกรมนะเอาไปส่อง ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะต้องเอาเข้าไปในเครื่องนี้ก่อน
ระดับ15 ระดับ15แล้ว
อยากเป็นหวังเข้าไปเยอะจังเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ผัก
ไม่ไหวลูก เชื่อละ
การแข่งขันที่จะเป็นนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรหรือจังหวัดใกล้เคียงครับ โรงเรียนเราได้รับรางวัลชนะเลิศมาทั้งหมด8ปีซ้อนครับตั้งแต่
จากสมการนี้0ลบ4ก็เท่ากับ0ครับแล้ว9ลบ0ก็เท่ากับ9ตัวนี้คือตัวแปลงครับ
มีคนที่ อยู่ในกลุ่มที่ทำโครเชต์เยอะไหมครับ เท่าไหร่มีกี่คน เปอร์เซ็นต์มี 30 กว่าคน
Love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world stand. Forget about the price tag. And about us. You think the same, and about us.
และลุมพินี 13 ครั้ง ยังไม่เคยแพ้ใครเลย และ จันเจ้าสอวชิระยิม สถิติในการชก 55 ครั้ง
แม่ไม้มวยไทยท่าที่ 7 หิรัญมวลแผ่นดิน
ค่ะเรื่องต่อไปนะคะที่จะแจ้งคือทางโรงเรียนของเราได้มีการสร้างกิจกรรม ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะและมีความสามัคคีซึ่งกิจกรรมนั้นคือ การทำความสะอาดในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ เราได้มอบหมาย
มีขวัญเรือน รวมแล้วมีทั้งหมดกี่ชื่อ
ประมาณ 12 เล่ม
12ชื่อนะ
ใส่จริงๆไม่ใช่แค่ใส่คนใดคนหนึ่งทำแต่เราต้องทำกันทั้งคณะสีแล้วถึงจะเห็นผล อันนี้อย่างที่ท่าน แล้วก็ข้อมูลใส่ได้เลยเพราะฉะนั้น
ทุกอย่างที่
ไม่ว่าเราอยู่ตอนนี้ในมือถือเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ ไม่จำเป็นว่าถ้าท่านเก็บไว้ในเครื่องไม่ได้
โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมา
กรรมการชมการเล่นพื้นบ้านนักเรียนโรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการเล่น
ข้าวสารสองสตางค์ข้าวเปลือก ทองไปล้านเก็บเมียใต้ถุนล้านกดข้าวใส่จานผ่านเอาคนข้างหลังไว้ผ่านเอาคนข้างหลังไว้
เมื่อฉันทอดค่ะเราคนข้างหลัง
ผมต้องเป็นผู้ถอยนั่นแหละ
และดิฉันนางสาวพงษ์พา พวกเราเป็นตัวแทนในการนำเสนอผลงานของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ
ตั้งแต่ทำมา ต่อ13เล่มเรื่องอะไรบ้างเอาไปทำเล่มเล่มเป็นเรื่องอะไรบ้าง มีท้าวแสนปม สัตว์อยู่แม่น้ำป่า เป็นอีกชั่วโมงเลยหรือเปล่า ยังเหรอครูจอมผิด
ขอบคุณค่ะ
เลยสมัครมาเพื่อให้ได้ตรงนี้เป็นทางผ่านตรงนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อแต่ละคนวัตถุประสงค์อาจจะต่างๆแต่ว่า
และในท้องถิ่นในสถานศึกษา จะมีการ ปีละหนึ่งครั้ง
บ้านสีกว่า ทำค่อนข้างยาก ของเรานี่ยัง ไม่เนาะเป็นผลไม้แต่ก็ยากใช่ไหม อาจจะเพราะเราทำใหม่มั้ง เนาะทำ โอเคเอาลองนั้นดูเนาะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอรสาราชบุญและนางสาวสุภาพรมณีนพมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำท่านคณะกรรมการทุกท่านเยี่ยมชมผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของเราค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2553 ค่ะ
สูงกว่าระดับชาติ
ได้รับรางวัล
ที่เลย พวกขี้เกียจ พวกขี้เกียจ คัดส้มอ่ะ
ส้มไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ
ค่ะก็เนื้อมันเป็น เละค่ะ แล้วพอเรากดลงน้ำมันก็จะ
แตงโมก็ต้องทำให้ ใหญ่นี้เนาะ
นำโครงเหล็กที่เราเตรียมไว้เชื่อมต่อกันให้มีลักษณะคล้ายลูกเล็กกับหัวนำไปที่สแตนเลสไปตัดได้ขนาด